สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นกจะพาเพื่อนๆมาช่วยชีวิตเก๋งจีนที่โคนเน่ากันค่ะ จริงๆแล้ววิธีนี้สามารถทำได้กับทั้งเก๋งจีนแล้วก็แคคตัสนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนว่าเน่าถึงไหนค่ะ ถ้าที่กิ่งบางกิ่งยังไม่เน่าแบบนี้ เราสามารถเด็ดกิ่งออกมาได้เลยค่ะ ถ้าเราปล่อยให้เน่าแบบนี้หลายวันนะคะ เขาก็จะลุกลามไปที่กิ่งอื่นๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอเนี่ยจะต้องเด็ดออกก่อนค่ะ หรือไม่ก็เดี๋ยวจะมีวิธีนะคะ ก็คือปาดส่วนที่เน่าทิ้งไปนะคะ แนะนำว่าเวลาที่เราปาดไม่ควรที่จะวางมีดให้โดนส่วนที่เน่าค่ะ ให้เผื่อขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ถ้าเราปาดรอบแรกนะคะ ยังเหลือส่วนที่เน่าติดมาที่กิ่งที่เราจะเก็บไว้ก็ให้ปาดอีกรอบนึงค่ะ ปาดจนกว่าจะเห็นเนื้อที่เป็นเนื้อดีๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะผึ่งแผลให้แห้งค่ะ ถ้าเรารีบชำไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้เน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการผึ่งแผลแห้งดีที่สุดค่ะ มาดูแผลของเก๋งจีนของเรานะคะ จากที่เราปาดไว้หนึ่งอาทิตย์ อันนี้ไม่ได้ปาดอันนี้เด็ดนะคะ แผลแห้งดีค่ะ ส่วนอันนี้ปาดไว้นะคะ ดำๆแบบนี้แต่ว่าแผลแห้งดีเนี่ยก็สามารถชำได้เลยจ้ะ นี่นะคะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วค่ะ วิธีการชำเราจะใช้วิธีการชำเหมือนกับการปลูกเลยค่ะ เลือกกระถางที่มีรูก้นกระถางนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ หรือว่าถ่านดำทุบ หรือว่าหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านมีอะไรก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ รองก้นเพื่อให้ข้างล่างโปร่งค่ะ แล้วก็ดินที่เราปลูกลงไปจะได้ไม่ไหลออกไปซะหมดนะคะ เพราะว่ากระถางเนี่ยเขามีรูระบายน้ำค่ะ หินภูเขาไฟเบอร์เล็กลงไปด้วยค่ะ อืม จะเห็นได้ว่านกรองขึ้นมากับสูงเลยนะคะ ครึ่งกระถางเลยค่ะ จากนั้นใส่ดินปลูกลงไปค่ะ ดินปลูกแคคตัสนะคะ จะเป็นดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วแล้วก็ดีด้วยนะคะ นี่คือคุณสมบัติของดินปลูกแคคตัสค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจดินปลูกแคคตัสนะคะ เข้ามาติดตามนกได้ที่เพจ Wichulada's Garden จ้ะ แล้วก็ inbox มาได้เลยค่ะ มีแบ่งขายเป็นช่วงๆนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ เพราะว่านี่คือไม้อวบน้ำนะคะ เขาจะกินอาหารได้ทีละน้อยๆนะคะ ไม่เยอะจ้ะ จากนั้นก็ ปาเกิลจีกันเพลี้ยกันแมลงนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ จากนั้นเราสามารถที่จะปักเก๋งจีนของเราลงไปได้เลยจ้า ปักลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เลือกตำแหน่งและองศาดีๆนะคะ เอาเพื่อความสวยงามของเราก็ได้นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เอง เราก็จะโรย เพื่อที่พยุงลำต้นนะคะ โรยหิน พยุงต้นเก๋งจีนของเราไว้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีรากยึดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวถือไปถือมาจับไปจับมาขยับไปขยับมานะคะ ต้นก็จะล้นล้มแล้วก็กระเด็นกระดอนออกมาค่ะ เคาะเคาะนิดนึงค่ะ ให้หินเข้าที่นะคะ จะช่วยพยุงลำต้นไว้อย่างดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การชำเก๋งจีนนะคะ หลังจากนี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ รากเขาก็จะเดินดีแล้วค่ะ เก๋งจีนที่ไม่มีรากนะคะ เราจะรดน้ำยังไงนะคะ รดทีละน้อยๆค่ะ หยดๆพอค่ะ หยดๆแบบนี้พอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ทำไมถึงรดแค่นี้ เพราะว่าถ้าเรารดเยอะเกินไปนะคะ การที่ยังไม่มีรากดูดซึมน้ำขึ้นไปเนี่ย จะทำให้เก๋งของเราเนี่ยเน่าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรารดทีละน้อยๆ แต่นกขอให้บ่อยครั้งนิดนึง ปกติเรารดทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งสำหรับไม้อวบน้ำนะคะ แต่ช่วงที่เรากำลังที่จะทำเขาแบบนี้รากยังไม่มา สามถึงสี่ วันครั้งนะคะ รดแบบเมื่อกี้นะคะ ที่นกรดให้ดู แล้วก็ให้โดนแดดรำไรกว่าต้นปกติเลยนะคะ อย่าให้โดนแดดจัดเกินไป ถ้าโดนแดดจัดเกินไป จะทำให้ต้นเก๋งของเราเนี่ยฟีบเหี่ยวไปนะคะ แล้วก็รากเนี่ยไม่งอกนะคะ แต่ถ้าไม่โดนแดดเลยนะคะ เอาไว้ในร่มเลยนะคะ ก็จะทำให้เขาเน่าได้นะคะ